สวัสดีค่ะดูดวงกับ9ได้กี่เปอร์เซ็นต์ค่ะดูดวงราศีมิถุนเดือนกันยายน2565มี24เรื่องค่ะมาดูว่าได้กี่เปอร์เซ็นต์ค่ะเรื่องที่1การงาน100%เเต็มเรื่องที่2การเงิน70%สักครู่นะคะ เมื่อกี้เรื่องที่2การเงิน70%ค่ะสักครู่นะคะก,การงานการเงินไปแล้วนะคะ ต่ใบเรื่องที่3ค่ะเรื่องที่สมการเดินทาง70%ค่ะเรื่องที่สี่โชคลาภ65%บ6ค่ะเรื่องที่หการเรียน80%ค่ะเรื่องที่6ความรัก65%ค่ะเรื่องที่7การขายที่ดิน70%ค่ะ70%ะเรื่องที่8การขายบ้าน80%ค่ะเรื่องที่9้ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองไหม70%สมีค่ะ เรื่องที่10บมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นไหมเจ็ดส์ยังรับมือได้ยังไหวอยู่ค่ะเรื่องที่11การมีบ้านใหม่75%เปค่ะเรื่องที่12การออกรถใหม่80%ค่ะเรื่องที่13เรื่องของที่อยู่อาศัย65%ค่ะเรื่องที่14สุขภาพร่างกายสุขภาพจิตใจ70%เค่ะเรื่องที่15การสอบค่าราชาการ90%ซค่ะ เรื่องที่16การค้าขาย70%ค่ะเรื่องที่17การใช้นี้65%ค่ะเรื่องที่18การเลิกกับมือที่3 70%ค่ะเรื่องที่19การติดทหาร75%ค่ะเรื่องที่20มีเจ้ากรรมนายเวรตามไหม70%ยังรับมือได้ยังไหวอยู่ค่ะเรื่องที่21การชนะคดีความ7 5ค่ะเรื่องที่22การออกจากเรือนจำ 7จสิบเซค่ะเรื่องที่ยี่สิบสามการมีโรค7จสิบห้าเปอร์เซ็นตค่ะเรื่องที่ยี่สิบสี่ความสมหวัง7จสิบ้าปอร์เซนค่ะหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก,นนชนก็ช่วยก้าวกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ก้าวค่ะแล้วพบกันคลิปต่อไปค่ะขอให้ความรักของทุกคนสมหวังค่ะโชคดีค่ะขอบคุณค่ะ